สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ คนเดิมเพิ่มเติมคือพาสุดหล่อมาด้วยนะ วันนี้สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น Limited นั่นเอง เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุด 180 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 1 ล้านค่ะ 42,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะว่าวันนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะสำหรับรุ่นนี้มีอะไรบ้างและเพิ่มเติมอะไรบ้างค่ะ ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากนี้เลย ชุดแต่งหล่อๆด้านหน้าที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ ลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวชุดแต่ง F150 นั่นเองเนาะเขามีตัวกระจังหน้าค่ะ พร้อมฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ ให้สีอักษรเป็นสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยขอบสีน้ำเงินแบบนี้นะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยทำให้ตัวอักษรดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงค่ะวันนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นไฟ LED นะคะ 3 จุดเต็มช่องแสงสีขาวแบบนี้นั่นเองค่ะ และขาดไม่ได้เลยสำหรับชุดแต่ง F150 นะคะ ก็คือจะเป็นมีไฟตัว C นะคะ แสงสีขาวนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ สีดำแบบนี้นะสำหรับไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นไฟหน้านั่นเอง วันนี้ทำการอัปเกรดนะคะ ไฟหน้าแบบเต็มระบบเลย ก็คือทำตัวครีบมัสแตงนะคะ 3 ครีบแบบนี้นะ แล้วก็วงแหวนลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง ในส่วนของลูกแก้ววันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Blue Eye นะคะ แล้วก็ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวเข้าไปนะคะ ที่ตัวไฟวิ่งกลางวันนั่นเอง ไปต่อที่ด้านข้างตัวรถเลย ด้านข้างตัวรถค่ะเป็นซุ้มล้อนะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบเรียบนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง F150 นะ ตัวนี้ก็คือให้สีนะคะ เป็นดำด้านแบบนี้เนาะ ไม่มีหมุดนะคะ เป็นแบบเรียบเนาะ แต่ว่าพี่ๆสามารถเลือกได้นะ ถ้าต้องการแบบมีหมุด แล้วก็ในส่วนของล้อบ้าง ล้อนะคะ อันนี้ไม่ใช่ล้อรุ่นนี้นะ ไม่ใช่ล้อเดิมนะ เปลี่ยนค่ะ แต่ว่าลูกค้า request มาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กค่ะ รุ่น FX4 Max นั่นเองนะคะ ในส่วนของสีแม็กค่ะ เขาเป็นสีเทากาไฟนะ ขนาด 17 นิ้วค่ะ จับคู่กับยาง BF นะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานเลยนะ แต่ว่าเป็นรุ่น FX4 Max นั่นเอง ซีรีส์ยางค่ะ อยู่ที่ 265 70 R17 นั่นเองค่ะ นี่จัดทรงนะคะก็เวลาใส่ตัวซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ใส่แม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ ก็คือทรงก็จะประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของที่ตัดกับสีรถค่ะรุ่น Limited นะ ในส่วนของตัวแก้มค่ะ กระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ รวมถึงเพจตัวอักษรคำว่า Limited ด้วยนะ ที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย อันนี้เป็น signature ของเขาเลยนะ ในส่วนของชายบันไดบ้างค่ะ ชายบันไดนะคะที่พี่ๆเห็นอยู่เห็นไหม ก็คือจะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะบ้างค่ะ สติกเกอร์ 4x4 อันนี้นี่คือไม่ได้แปะเพิ่มนะจ๊ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นขับ 4 แบบพาร์ทไทม์เนาะ ในส่วนของท้ายกระบะค่ะ มือจับท้ายกระบะนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ รวมถึงรุ่นนี้เขาจะมีกล้องถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ด้วยนะ อันนี้เป็น ฟังก์ชันที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ เป็นสีโครเมียมเช่นกันแบบนี้เลย พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุดนั่นเอง บอกเลยว่า Limited สมชื่อจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เก่งรีวิวนะคะ รุ่น Limited นะสีเทารู้สึกคันนี้จะเป็นคันที่ 2 นะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในค่ะ เป็นเบาะหนังนะ พวงมาลัยค่ะ หุ้มหนังพวงมาลัยไฟฟ้า รวมถึงนะคะ หน้าจอเขาเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้ว มาพร้อมกับตัวระบบนะคะ Sync 3 แล้วก็ เมนูภาษาไทยนะคะ โทรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจ Ford Ranger ค่ะ หรือ Ford Everest รุ่นไหนสามารถทักหาเก่งกี้ได้นะ ที่ช่องทางการติดต่อนี้เลยเบอร์โทรหรือ ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ หรือต้องการจะสอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้นะ แล้วยังเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ค่ะ ชื่อช่องนะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย